เด็กพวกนั้นก็ตามมานะครับ ถ้าไม่ตามมาเราก็ไปตามกับ หนูด่างจอมดื้อนี่ยังไม่มาเลยนะครับ นี่อะไรมานี่ละมาทางนี้ อะไรที่ว่า เข้าที่ตัวเองเลยสวัสดีครับผมอยู่กับช่องน้องกำไรและน้องถุงเงินนะครับคลิปนี้ผมจะพา ไปเอาน้องถุงเงินกินนมนะครับแล้วก็จะพาไปเอา อ่ะเด็กๆทุกตัวเลยนะครับเข้าคอกนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ โอเคครับไปกันเลยครับ หาน้องถุงเงินนะครับ น้องถุงเงินก็อยู่ตรงนี้นะครับกับแม่ แล้วก็พี่หมูอ้วนด้วยนะครับก็อยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวเราไปหาเชือกน้องถุงเงินกันครับ เชือกน้องถุงเงินอยู่ตรงนู้นนะครับ ผมต้องไปแกะเชือกน้องถุงเงินกันนะครับ ถุงเงินกินนมไหมแล้วถุงเงิน กินนมไป กินนมไปแล้วมา กินนมเลย ไป ครับเดี๋ยวเราไปดูน้องกินนมกันดีกว่านะครับ ครับแล้วน้องถุงเงินก็กำลังกินหม่ำอยู่นะครับตอนนี้ วิ่งมาหาแม่แล้วนะครับ ไหวไหมถุงเงิน กินใหญ่เลยครับ หิวมากแล้วนะครับ คุณถุงเงินหิว มากแล้วนะครับตอนนี้ ก็เราจะให้น้องกินนมสักครู่ นะครับ แล้วก็จะค่อยเอาทุกตัวนะครับเข้าคอกนะครับ ก็ต้องให้น้องถุงเงินกินนมก่อนนะครับถ้าไม่งั้น เอาเข้าคอกแล้วน้องก็จะไม่ได้กินนมนะครับแม่จะไม่ให้กินนะครับ กินเร็วๆคุณถุงเงิน ส่วนพี่กำไลนี่ก็แอบออกไปข้างนอกนะครับ อยู่ข้างนอกนุ่นเลยนะครับ เราก็จะไป <coughs> แกะเชือกของน้องเมษานะครับ ไปถอดเชือกให้น้องเมษานะครับตอนนี้ลมแรงด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ลมแรงมากเลยนะครับเดี๋ยวเราเดินไปหาน้องเมษานะครับ นี่เชือกน้องเมษาก็อยู่ไม่ไกลนะครับ อันนี้ลม นี่เราก็จะมา เชือกให้น้องเมษากันนะครับถอดหลักกันนะครับนี่ หลักให้น้องเมษา แล้วก็ หนูด่างก็อยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวหนูด่างค่อยถอดก็ได้นะครับ แม่เท่าก็อยู่ตรงนู้นนะครับ สวัสดีจ้าเมษา ดังนั้นเราไปถอดให้น้องหนูด่างเลยก็แล้วกันเพราะมาใกล้แล้วนะครับ ส่วนพี่อ้วนนี่ยังไม่ถอดนะครับแม่เท่าก็ยังไม่ถอดเชือกนะครับ นี่นะครับหนูด่าง เดี๋ยวเรามา ถอดเชือกให้น้องหนูด่างกันนะครับ ก็จะมีหลัก โอ้ลมก็แรง หลักก็แน่นเลยนะครับ นี่นะครับ <coughs> ถอดหลักเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเดินไปหาแม่นะครับ ตรงนู้น คุณแม่เท่าอยู่ตรงนู้นนะครับ ต่อไปแล้วก็จะไป <coughs> ถอดเชือกให้พี่อ้วนนะครับ ถ้าภาพสั่นนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ น้องถุงเงินนี่กินหม่ำอิ่มแล้วนะครับ ส่วนพี่กำไรยังไม่เข้ามานะครับก็อยู่ ข้างนอกกับวัว เพื่อนบ้านเขานะครับเขาวัวมาใกล้นะครับนี่น้องก็จะออกไปอย่างนี้นะครับแต่น้องถุงเงินนี่ผูกเชือกไว้ถุงเงินถุงเงิน ไม่ออกไปนะถุงเงิน ครับตอนนี้ก็เดินตามต้อยๆมาแล้วนะครับ ไม่เท่านะครับ ส่วนเด็กๆก็ อยู่ด้านหลังเลยครับยังไม่มานะครับส่วนหนูด่างจอมดื้อก็อยู่ไกลๆเลยนะครับนุ่นไปหาวัวเขานะครับ ส่วนแม่เฒ่าผมกำลังจูงมานะครับเนี่ย เลยมาเลย พี่อ้วนก็มาแล้วนะครับพี่อ้วนกำลังเดินตามมานะครับ ผมเห็นพี่อ้วนหรือเปล่าครับ อ้วนก็ตามมาครับ ส่วนน้องกำไรก็เข้ามาแล้วครับได้ยินเสียงกระดิ่งมาแล้วนะครับ น้องกำไรก็อยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้ลมก็แรงนะครับ นี่เราจะจูงแม่เฒ่าออกก่อนนะครับเดี๋ยวเด็กคนนั้นก็ตามมานะครับ ถ้าไม่ตามมาเราก็ไปตามกลับ ไปตามนี่แล้ว ครับตอนนี้เราเข้ามาในคอกแล้วนะครับ วันหนูด่างจอมดื้อนี่ยังไม่มาเลยนะครับ น้องกำไรก็มาแล้วเหลือตัวดื้อตัวเดียวแล้วครับยังไม่ยอมมานะครับหนูด่างนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกไปหาวัวเขาหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับ เดี๋ยวก็มาเองนะครับ เห็นไหม ได้ได้ อะไรที่ว่าเข้าที่ตัวเองเลย ครับ เอาพี่อ้วนเข้าที่ตัวเองนะครับ ท่านเนี่ย นี่แล้ว ตัวรอหันมองกล้องมา เสียงแม่นะครับหัน มอง แม่แม่เขาร้องหาหนูด่างนะครับ ร้องเรียกหนูด่างให้มานะครับแต่หนูด่างยังไม่มานะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปผูกเชือก เด็กๆต่อเลยนะครับน้องกำไรและน้องถุงเงินนะครับตอนนี้อยู่ข้างนอกนะครับ ตามมาเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็ผูกน้องกำไรเรียบร้อยนะครับ ผมก็นึกว่า น้องถุงเงินมาแล้วนะครับแต่ที่ไหนไม่ <laughs> ไม่ใช่นะครับมาแต่น้องกำไรตัวเดียวนะครับส่วนถุงเงินก็แสดงว่าอยู่กับ หนูด่างนะครับ แม่เขากำลังร้องเรียกอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปตามกันดีกว่านะครับไปตามหาน้องถุงเงินกันดีกว่านะครับ ครับผม เดินตามหา กันเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้ออกไปข้างนอกหรือเปล่านะครับไปหาวัวเขาหรือเปล่านู่นอยู่ตรงนู้นนะครับ ไม่ได้ออกไปนะครับ ถุงเงิน เราไปหาน้องกันนะครับ โอ้เดินมาถึงแล้ว ไกลนะครับ มองเห็นว่าใกล้ๆไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ ไกลนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างนอกนู่นที่เห็นแดงๆนั่นก็วัว คนอื่นเขานะครับ นี่ไอ้สองตัวนี้ไม่ผ่านไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจูงน้องถุงเงินไปเลยดีกว่านะครับ มาแล้วครับ จอมดื้อสองตัว วิ่งแป๊บเดียวถึงคอกเลยนะครับ ผมไม่เดินไม่ถ่ายไม่ทันเลยนะครับ <laughs> มาแล้วน้องถุงเงินนะครับ กับหนูด่างนี่ตัวจอมดื้อนะครับ เดี๋ยว น้อง ถุงเงินนี่ไม่วิ่งไปหาพี่กำไรเลยนะครับ เดี๋ยวไปเอาน้องมาหาพี่กำไรกันนะครับ ครับ ตอนนี้น้องถุงเงินก็ มาหาพี่กำไรแล้วนะครับ นี่นะ อันนี้มานี่มานี่ นี่อะไรมานี่ละมาทางนี้ ทางนี้เรา ไปกินฟาง ครับผม ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ วุ่นนะครับวันนี้ วันนี้น้องถุงเงินวุ่น ก็เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตอนนี้ก็ ผูกเชือกน้องถุงเงินแล้วพี่กำไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็จะกินฟางอย่างนี้เลยกินข้าวมาโตโชว์กล้องหน่อยถุงเงิน กินข้าวมาโตโชว์กล้องหน่อยเดี๋ยว มันจะดื้อนะครับ มันมันจะไม่ดื้อก็ไม่ดื้อนะครับ มันจะดื้อก็ดื้อนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่ทุกคนด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ